สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SCB CIO Weekly Market Update Podcast ประจำวันที่ 11-16 กันยายนค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นหลักๆ ถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หลังจากมีข้อมูลบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองยังคงค่อนข้างแข็งแกร่ง ทั้งดัชนีภาคการบริการที่แข็งแกร่งเกินคาด ตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานที่ลดลง แตะระดับต่ำสุดในรอบ 7 เดือน นอกจากนี้การพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันทำให้ตลาดกังวลว่าสหรัฐยังคงเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อและอาจทำให้เฟดตรึงดอกเบี้ยที่ระดับสูงต่อไปอีกเป็นเวลานานขึ้น ประเด็นดังกล่าวได้ส่งผลให้บอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลกดดันหุ้นในกลุ่มโกรทของสหรัฐ ในส่วนของหุ้นกลุ่ม Big Tech ของสหรัฐเองได้แก่ Alphabet Amazon Apple Microsoft และ Meta ถูกคณะกรรมาธิการของยุโรปหรือ EC ประกาศเข้าข่ายเป็น Gatekeeper โดยภายใต้กฎ Digital Market Act ที่ตั้งขึ้นมา เพื่อควบคุมการผูกขาดธุรกิจของ Big Tech และบริษัทดังกล่าวมีเวลา 6 เดือนในการปรับปรุงการทำธุรกิจให้เป็นตามข้อบังคับที่ EC กำหนดขึ้น ทั้งนี้ EC มีการกำหนดค่าปรับไว้สูงถึง 10% ของยอดขายทั่วโลกจากปีก่อนหน้า หากบริษัทละเมิด Digital Market Act และสามารถปรับเพิ่มค่าปรับได้สูงสุด 20% บนการกระทำผิดเพิ่มเติม สำหรับในส่วนของหุ้นบริษัท Apple เองก็ยังได้รับปัจจัยกดดันจากการที่จีนมีการสั่งห้ามเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานกลางของรัฐบาลกลางใช้ iPhone และอาจขยายขอบข่ายคำสั่งห้ามให้ครอบคลุมบริษัทของรัฐและหน่วยงานต่างๆที่รัฐให้การสนับสนุนอีกด้วย โดยเรามองประเด็นนี้อาจจะทำให้ Consensus มีการปรับลดคาดการณ์งบของบริษัท Apple ลง ตามที่จีนคิดเป็นประมาณ 20% ของ iPhone Shipment ทั้งหมด และ Market Share ของ iPhone ในจีนอยู่ที่ประมาณ 15-16% รวมทั้งรายได้ของ Apple จาก Greater China คิดเป็น 19% ของรายได้ในปีงบประมาณ 2022 อีกด้วย โดยรวมแล้วความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจจีนและข้อพิพาทด้านการค้าระหว่างจีนและสหรัฐยังเป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันภาพรวมตลาดหุ้นจีนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ปรับตัวลดลง สำหรับสัปดาห์นี้ 3 ประเด็นสำคัญที่นักลงทุนควรทราบซึ่งจะมีผลต่อการลงทุนได้แก่ 1. การประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐประจำเดือนสิงหาคมในวันพุธที่ 13 กันยายนนี้ เราคาดว่า CPI ทั่วไปมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงในเดียวกันของ ปีที่ผ่านมาและในเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าตามราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ทั้งนี้นักลงทุนยังคงให้ความสำคัญกับการติดตามตัวเลข CPI พื้นฐาน ซึ่งจะใช้ในการประเมินทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดก่อนที่เฟดจะมีการประชุมเกิดขึ้นในวันที่ 19-20 กันยายนนี้ 2. การประชุมธนาคารกลางยุโรปในวันที่ 14 กันยายน โดยเรายังคงคาดว่า ECB มีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point 3. ช่วงท้ายสัปดาห์ให้ติดตามรายงานตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่สำคัญ ได้แก่ยอดค้าปลีก การผลิตภาคอุตสาหกรรม และการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรของจีน ซึ่งหากตัวเลขเศรษฐกิจยังออกมาส่งสัญญาณการชะลอตัว จะเป็นแรงกระตุ้นให้ทางด้านทางการและรวมถึงรัฐบาลมีการออกมาตรการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจีนเพิ่มเติม สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและ Asset Allocation เรามีมุมมอง slightly positive ต่อพันธบัตรรัฐบาลไทยและต่างประเทศ ถึงแม้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา bond yield ของสหรัฐอายุ 10 ปีจะเริ่มกลับมาปรับเพิ่มขึ้น ที่เนื่องจากได้รับปัจจัยหนุนจากตัวเลข ISM ภาคบริการที่ออกมาดี แต่อย่างไรก็ดีเรามองว่า US Treasury Yield ยังมีโอกาสเป็นขาลงมากกว่าขาขึ้น ตามที่เฟดมีโอกาสที่จะหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ย และตลาดแรงงานลดความตึงตัวลง ในด้านของหุ้นกู้พันธบัตร หุ้นกู้เอกชน เรามีมุมมอง slightly positive กับ USIG และเรามีมุมมองเป็น negative กับตัว US High Yield รวมทั้งตัว High Yield ที่เน้นลงทุนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของจีน ทั้งนี้เราให้มีความระมัดระวังเป็นพิเศษในหุ้นกู้ High Yield ภาคอสังหาของจีนบนความกังวลการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ High Yield ถึงแม้ว่าล่าสุดบริษัท Country Garden ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีน จะสามารถขอยืดเวลาชำระหนี้หุ้นกู้ Onshore ที่ครบกำหนดชำระในวันที่ 2 กันยายนออกไปได้อีก 3 ปี รวมทั้งยังสามารถชำระหนี้หุ้นกู้ Offshore 2 ชุด รวม 22.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้ทันภายในช่วง Grace Period 30 วัน ก็ตาม แต่ในปีนี้บริษัทยังมีหุ้นกู้สกุลเงินหยวนและสกุลเงินต่างประเทศที่จะครบกำหนดชำระทั้งดอกเบี้ยและเงินต้นรวมอยู่อีก 851 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ตลาดหุ้นกู้ในภาคอสังหาของริมทรัพย์ของจีนเองยังมีความเสี่ยง และในขณะที่ตลาดหุ้นกู้ของจีนเองก็ยังมีความเสี่ยงเผชิญแรงกดดันจากการผิดนัดชำระหนี้ของหุ้นกู้กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามยอดขายบ้านในจีนที่ยังชะลอตัว ความกังวลบนความเสี่ยงการ default เพิ่มเติมของกองทรัสต์จีน ความกังวลการ default บนหุ้นกู้ของ LGFV หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการ default บนตราสารหนี้ภาคเอกชนระยะสั้นทั้งหมด 48 รุ่น ความกังวลบนคุณภาพสินทรัพย์ของธนาคารจีนที่อาจแย่ลงหากกลุ่มอสังหาและ LGFV เสี่ยง default มากขึ้น ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้น เรามีมุมมอง neutral ต่อตลาดหุ้นสหรัฐ ทั้งนี้เรามองว่า EPS growth ของสหรัฐมีแนวโน้มที่จะได้แรงส่งจากโอกาสการเกิด soft landing ที่มากขึ้น ในขณะที่ตลาดคาดการณ์ว่า EPS growth ได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว และมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสต่อไป หลังจากนี้ อย่างไรก็ตาม valuation เสี่ยงที่อาจจะมีการพักฐานลงได้ และมีการปรับลดลงตาม US Treasury Yield ที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง และตาม valuation ล่าสุดที่อยู่ในระดับค่อนข้างตึงตัว เรามองว่าแม้ US Treasury Yield 10 ปีมีแนวโน้มกลับมาลดลง แต่อาจไม่ได้ส่งผลบวกมากนักต่อตลาดหุ้นและกลุ่มเทคของสหรัฐ เนื่องจากสินทรัพย์ต่างๆข้างต้นมีการปรับเพิ่มขึ้นไปค่อนข้างมากแล้วในช่วงที่ผ่านมา สะท้อนถึงความหวังของตลาดเกี่ยวกับการกลับมาลดลงของ 10 year yield ไปมาก ทั้งนี้เราจึงยังมีมุมมองที่เป็น neutral บนตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ ในส่วนของตลาดหุ้นยุโรป เรามีมุมมอง slightly negative บนตลาดหุ้นยุโรป แม้เรามองว่า ECB จะขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งสุดท้ายในการประชุมเดือนนี้ แล้วจึงคงอัตราดอกเบี้ยตลอดทั้งปีนี้ แต่สถิติในอดีตบ่งชี้ว่า ภายหลังจากที่ ECB คงอัตราดอกเบี้ยไว้ระดับสูงยาวนาน ตลาดหุ้นยุโรปมักปรับลดลงและ underperform ตลาดหุ้นสหรัฐ นอกจากนี้การที่ตลาดหุ้นยุโรปยังลดลงไม่มากนักจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อาจชี้ว่าการลดลงที่ผ่านมายังไม่ได้ซึมซับความเสี่ยง stagflation ที่มากพอ เรามีมุมมอง neutral บนตลาดหุ้นญี่ปุ่น โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คุณคุอูเอดะ ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นญี่ปุ่นว่า การยกเลิกนโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบจะเป็นทางเลือกหนึ่งหาก BOJ มีความมั่นใจเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อ ทั้งนี้อัตราเงินเฟ้อญี่ปุ่นยังคงอยู่สูงกว่าเป้าหมายของ BOJ ที่ 2% มาตั้งแต่เดือนเมษายน 2022 ดังนั้นถ้อยแถลงของคุณอูเอดะบวกกับเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูง ทำให้นักลงทุนในตลาดเริ่มมีการคาดการณ์ว่า BOJ อาจจะยกเลิกนโยบายอัตรา เร็วๆนี้ ส่งผลให้เงินเยนเมื่อคืนนี้อยู่ในระดับที่แข็งค่าขึ้น แตะระดับ 146 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอายุ 10 ปีก็เพิ่มขึ้นแตะ 0.7% จากระดับ 0.65% ในช่วงสุดสัปดาห์เช่นกัน อย่างไรก็ดีเรายังคงมีมุมมองว่า BOJ จะยังไม่รีบในการที่จะรีบปรับเปลี่ยนนโยบายการเงิน จากนโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบในเร็วๆนี้ โดยเราคาดว่ามีโอกาสที่ BOJ จะเริ่มปรับเปลี่ยนนโยบายหลังจากเห็นผลการเจรจาค่าจ้างชุนโต ซึ่งน่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายประมาณช่วงกลางปี 2024 ในส่วนของดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่น เรายังมีแนวโน้มคาดว่าตลาดหุ้นน่าจะทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในช่วงที่เหลือของปี เนื่องจากได้รับปัจจัยหนุนในแง่ของ Earning Growth ที่มีแนวโน้มถูกปรับประมาณการดีขึ้น โดย Consensus เริ่มทยอยปรับเพิ่มคาดการณ์ดัชนี Topix EPS ดีขึ้น ประเด็นที่ 2 valuation ของตลาดญี่ปุ่นลดความตึงตัวลง เห็นได้จาก 12 month forward PE ของดัชนี Topix ล่าสุดอยู่ที่ 15 เท่า เทรดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในระยะยาว ประเด็นที่ 3 บริษัทจดทะเบียนญี่ปุ่นมีแนวโน้มปรับปรุง ROE ต้นทุนทางการเงินและ PBV ให้ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยดึงดูดความสนใจ และเม็ดเงินลงทุนของต่างชาติ ประเด็นที่ 4 บริษัทญี่ปุ่นมีแนวโน้มเพิ่มการลงทุนหรือว่าเพิ่ม CAPEX มากขึ้น ขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ยังมีแผนสนับสนุนการลงทุนที่เกี่ยวเนื่องกับเซมิคอนดักเตอร์ ดังนั้น CAPEX ที่เพิ่มขึ้นจะช่วยหนุน potential growth ของเศรษฐกิจญี่ปุ่นและหนุน valuation ของตลาดหุ้นญี่ปุ่นได้ในระยะกลางถึงระยะยาว สำหรับไทย เงินเฟ้อเดือนสิงหาคมขยายตัวอยู่ที่ 0.88% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เพิ่มขึ้นจาก 0.38% ในเดือนกรกฎาคมและสูงกว่าตลาดคาดการณ์ แต่อย่างไรก็ดี อัตราเงินเฟ้อทั่วไปและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่ยังคงอยู่ต่ำกว่าเป้าที่ 1-3% และถ้อยแถลงของผู้ว่าการแบงก์ชาติที่คาดว่าเป้าการเติบโตทางเศรษฐกิจ และอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มถูกปรับลดลง ทำให้เรามองว่ากนง.มีแนวโน้มคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 2.25% ในการประชุมเดือนกันยายนนี้ ทั้งนี้เรายังคงมุมมอง slightly positive บนความคาดหวังการเห็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลในระยะสั้นบนตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นเวียดนามกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นจากแรงซื้อของนักลงทุนรายย่อย และมีปัจจัยบวกระยะสั้นได้แก่ตัวเลขดัชนี PMI ในเดือนสิงหาคมที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่เหนือระดับ 50 โดยมีสัญญาณการฟื้นตัวของคำสั่งซื้อใหม่และภาคการผลิตที่ปรับตัวดีขึ้น การเติบโตของสินเชื่อของเวียดนาม ณ วันที่ 29 สิงหาคม มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 5% year to date ประเด็นต่อมาคือการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีสหรัฐและการอัปเกรดความสัมพันธวิภาคี 2 ประเทศ สู่ระดับหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุม ทำให้ตลาดมองเป็นปัจจัยบวกและสนับสนุนให้ตลาดหุ้นเวียดนามปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี โดยหุ้นในกลุ่มขนาดเล็กมีการปรับเพิ่มขึ้นนำตลาด ขณะที่หุ้นกลุ่มอสังหา มีการปรับตัวลดลงในช่วงที่ผ่านมาเกิดจากการปรับฐานของหุ้นวินกรุ๊ป ขณะที่อสังหาอื่นๆก็มีการซื้อขายการสลับในแดนบวก จากข่าวลือเกี่ยวกับการขจัดอุปสรรคทางกฎหมายสำหรับโครงการต่างๆทั่วประเทศ ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นเวียดนามจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่เรายังคงมุมมอง neutral ต่อตลาดหุ้นเวียดนาม เนื่องจากความต้องการสินเชื่อโดยรวมของเวียดนามนับตั้งแต่ต้นปียังคงถือว่าอ่อนแอแรงซื้อส่วนใหญ่มาจากนักลงทุนรายย่อย ทำให้ผลักดันสภาพคล่องในตลาดให้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ระดับสูงกว่า 1,000 ล้าน US ดอลลาร์ ซึ่งการซื้อขายเข้าและออกค่อนข้างเร็วของรายย่อยเพิ่มความเสี่ยงต่อการปรับฐานของตลาด นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิตลาดหุ้นเวียดนามเนื่องจากสกุลเงินดองที่มีการอ่อนค่า และแรงขายทำกำไรหลังจากที่ดัชนีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ทำให้ valuation ของเวียดนามเนี่ยเริ่มน่าสนใจน้อยลง ดัชนีที่ปรับขึ้นมาเร็วโดยหลักมาจากการที่เกิด PE re-rating ในขณะที่ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนยังมีแนวโน้มถูกปรับประมาณการลง ดังนั้นเราจึงยังมีมุมมองที่เป็น neutral ต่อตลาดหุ้นเวียดนาม ในส่วนของราคาน้ำมันเรายังมองว่ามีมุมมองเป็น neutral เนื่องจากยังเผชิญความไม่แน่นอนของอุปสงค์โลก เช่นเศรษฐกิจประเทศพัฒนาแล้วชะลอตัว เศรษฐกิจจีนฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด อย่างไรก็ดีได้แรงส่งจากความหวัง soft landing ของสหรัฐ รวมทั้งรัสเซียและซาอุดิอาระเบียขยายเวลาปรับลดอุปทานน้ำมันจนถึงสิ้นปีนี้ ทั้งนี้เรายังแนะนำให้มี commodity ในพอร์ตเพื่อช่วยกระจายความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อ ในส่วนของราคาทองคำได้รับแรงกดดันจาก bond yield ที่ปรับเพิ่มขึ้นอีกครั้งและความกังวลที่ว่าเฟดอาจคงดอกเบี้ยที่ระดับสูงต่อไปเป็นเวลานาน รวมถึงโอกาสที่สหรัฐเป็น soft landing มากขึ้นและการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ดีเรามองว่าราคาทองคำมีแนวโน้มได้รับแรงหนุนในระยะต่อไป จากการที่bond yield ในระยะ 6-12 เดือนข้างหน้าเป็นเทรนขาลง และเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มทยอยอ่อนค่าลง ทั้งหมดนี้คือสรุปภาพรวมและแนวโน้มการลงทุนในสัปดาห์นี้ ขอให้ทุกท่านติดตามฟังมุมมองการลงทุนจาก SCB CEO ได้ในสัปดาห์ต่อไป และหากท่านต้องการข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในด้านการลงทุนสามารถแอดไลน์ SCB Wealth เพื่อติดตามกันต่อไปได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ